สวัสดีครับผม มาพ้อกันยามมื้อเช้าหมอกแห้งแห้งพี่น้องมื้อน่ะ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่นะครับโคกสมงคลหม่องเข้ามา สู่เที่ยวสู่ประจำนะครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดกอครับ เนี่ยพี่น้องเข้ามาเฮาก็พ้อแล้วล่ะครับอันนี้บ่ทันได้มีจักดอกดอกพี่น้อง ว่าก็ย่างมาเห็นนะครับ เป็นเห็ดกอบานพี่น้อง พ้อดอกบาน สามอัน สี่เด้อนี่เด้ อืมสองตัวซ้อนกันนี่ไหม โอ้ แน่นแท้ ดอกแข็งๆดีๆพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อืม ชุดแรกของเขาครับ เห็ดก้ออีกแล้วครับ สองอัน มาเกิดเปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่แท้อีพอย หมดเจาะพี่น้อง เอาได้บ่ได้พี่น้อง คือบานแท้ โอ้ขาวอยู่ดอก ตุ่มหนึ่ง กออีกคือเก่าแล้วครับ คือขาเหลวๆนะเพื่อนนี่ ดอกคือแดงดีอยู่ โอ้ดอกนี่งามพี่น้อง โอ้ งัดบ่อยากขึ้นเลย โอ้ เปลี่ยนทรงดอกเงี้ยๆดอกเหนียวได้บ่เนี่ย โอ้ท้องขาวอยู่ อืมดอกน้อย ก่อทั้งนั้นเลย มัน จุ่มหนึ่งครับ พี่น้องอยู่ข้างๆกันอีกนึง โอ้
อืมเหยียบแล้ว
เหยียบต้นมันได้โอ้เจ้าของย่างไก่มามันเหยียบปีเลยเลยพี่น้องเลย ขาดุดคุยเลยเลย โอ้สองอันนี้งามนี่ครับ ข้างอันมองเหยียบบ้างกันนะ จูบ โอ้แข็งปกเลย เห็ดหน้าขาวสองสามดอกนี่มันงามแท้ ข้างเห็ดกอ อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ยแมงกินขา อีกจุ่มหนึ่งครับ ดอกหนึ่งโอ้คือบ่ออก อืม เนียนครับ เห็ดทานก่อนพี่น้อง ใส่ตาให้บ้านนี่ มีตามาสองหน่วยอยู่ โอ้พอเห็ดกออีกหมู่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ยังงามเลยครับ วางไว้นี่ก่อน ดอกน้อย ไปพุ่นดีครับ ตาเขาอยู่คนละหม่องกัน ตาอยู่หม่องหนึ่งเห็ดอยู่หม่องหนึ่งพี่น้อง
อืม
โอ้ยเท่า เอาบ่ได้ โอ้อันนี้ก็เป็นสิ
เท่า
อืมอุ้ยหักเครื่อง เบิ่มลืมใส่ถุงมือ นี่ได้ดอกแข็ง นี่เป็นจุ่มหน่อยครับ หมดงามพี่น้อง ดอกบาน แข็งดีครับ โอ้บักงี้เลยพี่น้องไอ้ดอกนี่ เบอร์เลอเลย เต็มฝนตาเลย อีกแล้วครับ ก้อยพี่น้องอยู่โฮมเก่าแล้วพี่น้อง บ่ทันไปใส่มาใส่ดอก กอน้ำขังพี่น้อง โอ้ดอกมันกบ กินน้ำจนอิ่มเลยดอก อีกสามตุ่มครับน้อยๆพี่น้องแต่แข็งดีดี อืม เลี้ยงกันใส่ลายอยู่ เอาคือมีเห็ดผึ่งขาลายเกิดปนหมูสิพี่น้อง หืม มาซ้ำฉี่เก่าเพิ่นพี่น้องให้เพิ่นเจียไปใหม่ๆอยู่ ดอกนี้เพิ่นบ่เห็น อีกจุ่มหนึ่ง อืม อืมบ่ออก นี่ใส่ดอกเห็ดอ่ะ อืม เอา เนื้อ อีกจุ่มครับ แดงงามขนาด บานหนึ่ง โอ้ตามขังเต็มเลย อืม เต็มตาปะละ ก่ออีกพี่น้อง วันนี้มาก่อ ดอกนี้พี่น้อง อีกดอกครับ เกิดดีเลยมึงเนี่ย ก่ออีกครับ ปานปลูกไว้พี่น้องเอ้ย จุ่มกันอยู่ งามครับ ไปเต็มตาเขาแล้ว ดอกนี่นะ หน้าแตก งามเลยครับ อีกสองดอกครับ แข็งดีครับ กอยครับ ดอกงาม จุ่มหน่อย เอาได้บนโอ้ผูแล้วพี่น้อง ไว้เป็นเชี่ยพอดีเลย เอาดอกได้นะครับ ดอกนี้แข็งอยู่ อีกดอกครับ ทางโค้งอวยไปหารถเขาพี่น้อง มาพี่น้องมานะมาเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดของเขาครับพี่น้องเปียครับโคกซับมงคลเปียครับ ช่วงนี้มันที่เป็นนาเห็ดกอนะครับกับเห็ดทาน เห็ดทานก็หลายหลายแต่เขาก็บ่ค่อยอยากเก็บไปไปเลยนะครับ ขึ้นหลายๆก็ได้แค่นี้ได้หายากๆกันละ นี่ครับเห็ดเท้ามือนี่พี่น้อง มีแต่เห็ดกอไอ้ต้อยนะครับตาของแม่บ้านตาที่เป็นเห็ดรวมนะครับเปิดตั้งอยู่พุ่นน่ะบ่ได้มาไว้น้ำกัน ถือว่ามันอยู่แล้วครับมื้อนี้ก็ได้สมเข้ามาสวยเนาะครับมื้อนี้แต่หมอกแห้งจัดมื้อเช้าย่างแทบบ่เห็นหุ่งพุ่นนะครับหมอกขนาดมาสวยๆก็ได้หมอกแห้ง ถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่ามีความหมายฝากพี่ฝากน้องหลายเติบอยู่ครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้มื้อน่ะเอากะกีฬาพี่ลาน้องลงบ้านก่อนนะครับจังใดก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ลำลำเรื่อยๆสุขผู้สุขคนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ